นี่เป็น เคสที่มีกระดูกหักแล้วใส่เฝือกมาจากโรงพยาบาลอื่นนะฮะนะนี่เราสังเกตที่ผ้ายืดมันจะรัดแน่นมากเลยนะและทำให้บริเวณมือนี่บวมนะ
ครับ
คนไข้ใส่เฝือกมากี่วันแล้ว
ใส่มาตั้งแต่วันที่เจ็ดตอนกลางคืนครับเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
วันที่ วันที่เจ็ดเนาะวันนี้วันที่สิบเอ็ดก็ประมาณ สี่ห้า วันนะ
ครับ
แล้วมันบวมตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ครับก็คือผมไม่ได้ถอดนะผมก็แค่
ไม่ได้ถอดเลยเนี่ย
ครับคิดว่ามันจะเป็นอะไร
โอ้โหนี่บวมรัดมากเลยนะ มือชาไหม
ชาบ้างครับ
ชามากเลย
ครับบางทีมันหนีบไอ้ตรงจนจนเจ็บเหมือนกันก็มีครับไอ้ตัวเนี้ย
เออ โอเคเดี๋ยวเราจะจัดการเปลี่ยน ผ้ายืดให้ใหม่คลายผ้าให้ใหม่นะเพราะว่าแน่นอย่างนี้เกินไปอาจจะมีผลถึง เลือดเดินไม่ดีนะ นี่ฮะเวลาใส่เฝือกแล้วพันผ้ารัดแน่นเห็นไหมรัดแน่นเกินไปนะก็จะทำให้มันไปกดผิวหนังเนี่ย เนี่ยบวมพองนะ นี่แหละการใช้ผ้ายืดชนิดที่ ยืดมากเกินไปนะก็จะมีผลแบบนี้ นะ เดี๋ยวเราจะ พันให้ใหม่นะโดยใช้ผ้ายืดที่ถือว่า ไม่ยืดมากเกินไปนะ นี่ โอ้โห แน่นตึบแน่นตึบนะ อืม อ่า เนี่ย ใส่เฝือกก็ยาวเกินไปเดี๋ยวมือไม่ไม่บาดเจ็บนะ
ไม่ครับ
ไม่เป็นแผลเนาะไม่ไม่กระดูกหักเนาะ
ไม่ครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะตัดเฝือกให้สั้นกว่าเดิมนิดหนึ่ง นะ อ่ะถอดออกก่อนถอดออก เนี่ยเราก็จะตัดออกมันยาวเกินไปนะเพื่อให้คนไข้กำมือได้นะ เดี๋ยวเราจะไปลองด้วย สำลีอีกทีหนึ่งเนี่ย ผ้ายืดเราจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะชนิดที่ไม่ได้ยืดมากนะเนี่ย นะ อ่าแล้วก็เฝือก เราก็ลองด้วยสำลีเพิ่ม แล้วก็ตัดให้สั้น อ่ะไหนคนไข้เอาแขนมา ลอง มัน อ่ะปล่อยสิเบาๆเบาๆอืม แล้วก็จะ พัน เนี่ยพันแค่กลิ้งธรรมดานะไม่ต้องไปรัดแน่นมาก กลิ้ง อ่ะแค่เลื่อนมือมาจับนี้ ตุ่มพองเดี๋ยวมันก็จะค่อยยุบลงไปนะ บอกพยาบาลที่ตึกให้เขาเปิดทำแผลได้นะ อ่ะ เป็นไงสบายขึ้นไหมอย่างเงี้ย ดูดีขึ้นนะ เบาขึ้น อืมอ่ะกำมือที่กำมือเออกำมือแบเออบริหารได้ อ่ะโอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ สิ้นสุดการแก้ปัญหาเรื่องของการใส่เฝือกที่รัดแน่นเกินไป นะครับ